ยินดีต้อนรับ สู่ซีรีย์ เปลี่ยนชีวิตใน สามสิบ วัน วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องที่ทุกคนต้องเจอ และเกี่ยวข้องกันทุกวัน นั่นก็คือ การจัดการเวลา ถ้าคุณเคยรู้สึกว่า เวลาไม่พอหรืองานล้นมือ ลองมาฟังเทคนิค การจัดการเวลา ที่จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพให้กับชีวิตของคุณกัน เวลาเป็นทรัพยากรที่มีค่า และเราทุกคนมีเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ต่อวันเท่าๆกัน แต่ทำไมบางคนถึงสามารถทำงานได้มากขึ้น ในขณะที่บางคน รู้สึกเหมือนไม่มีเวลาพอ เคล็ดลับคือ การจัดการเวลาให้ดี และนี่คือเทคนิคที่จะช่วยคุณ เทคนิคที่หนึ่ง เทคนิค Pomodoro การแบ่งเวลาทำงาน ออกเป็นช่วงๆ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน โดยแต่ละช่วงจะมีเวลาประมาณ ยี่สิบห้า นาที ที่เรียกว่า หนึ่ง Pomodoro หลังจากนั้นจะหยุดพักสั้นๆ ประมาณ ห้า นาที แล้วจึงเริ่มใหม่ ทำเช่นนี้จนกว่าจะครบ สี่ Pomodoro แล้วหยุดพักยาวประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ นาที วิธีนี้ช่วยให้สมองของคุณได้พัก และไม่รู้สึกเหนื่อยล้า เทคนิคที่สอง การใช้กฎ สอง นาทีเป็นเทคนิคง่ายๆ แต่ได้ผลมาก หากคุณมีงานใดที่สามารถทำเสร็จภายใน สอง นาที ให้ทำมันเดียวนั้นเลย ไม่ต้องผัดวันประกันพรุ่ง เช่น การตอบอีเมลสั้นๆ หรือการเก็บเอกสาร วิธีนี้จะช่วยลดจำนวนงานที่ค้างอยู่ เทคนิคที่สาม การวางแผนล่วงหน้า เป็นสิ่งที่สำคัญ การจัดทำรายการ สิ่งที่ต้องทำในวันถัดไป ในตอนก่อนนอน หรือในช่วงเช้า จะช่วยให้คุณรู้ว่า อะไรสำคัญ และควรทำก่อน ใช้ปฏิทินหรือแอปพลิเคชัน จัดการงานเพื่อช่วยติดตามงาน และนัดหมายของคุณ เทคนิคที่สี่ การหลีกเลี่ยงสิ่งรบกวน สิ่งรบกวนเช่น โทรศัพท์มือถือ หรือสื่อสังคมออนไลน์ สามารถทำให้คุณเสียเวลาได้มาก ลองปิดการแจ้งเตือน หรือใช้แอปที่ช่วยบล็อก สิ่งรบกวนระหว่างการทำงาน เมื่อคุณสามารถโฟกัสงานได้เต็มที่ คุณจะพบว่าการทำงานเสร็จเร็วขึ้น และมีคุณภาพมากขึ้น เทคนิคการจัดการเวลาเหล่านี้ ไม่เพียงแต่ช่วยให้คุณทำงานได้มากขึ้น ในเวลาน้อยลง แต่ยังช่วยลดความเครียด และเพิ่มความพึงพอใจในชีวิตด้วย ลองนำไปใช้ดู แล้วคุณจะเห็นการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณ อย่าลืมติดตามตอนต่อไปของซีรีส์ เปลี่ยนชีวิตใน สามสิบ วัน เพื่อเรียนรู้เทคนิค การพัฒนาตัวเองเพิ่มเติมนะคะ หากคุณคิดว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Am Strong เพื่อรับคำแนะนำและแรงบันดาลใจเพิ่มเติม มาประสบความสำเร็จไปด้วยกันนะคะ